สำหรับวิธีการแกงกระดูกหมูค่ะ ยังไงให้เนื้อร่อนกระดูกแบบนี้นะ นี่เลยค่ะ หมูนุ่มเนื้อร่อนกระดูกเทคนิคง่ายๆแค่นี้เองค่ะ จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้นะอุ๋ยก็มีแกงพริกกระดูกหมูใส่ถั่วพูมาฝากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยค่ะ ก็จะมีกระดูกหมูเนาะหรือเรียกว่าซี่โครงหมูค่ะ วันนี้อุ๋ยก็มีเทคนิคนะ เราจะแกงซี่โครงหมูของเรายังไงนะ ให้เนื้อร่อนกระดูกค่ะ ง่ายๆเลยนะ เทคนิคไม่ยากเลยค่ะ ใครๆก็ทำได้นะ รับรองค่ะว่าทำตามแบบนี้ค่ะ เนื้อร่อนกระดูกแน่นอนค่ะ ถั่วพูค่ะสำหรับถั่วพูนะ ให้เพื่อนล้างทำความสะอาดแล้วให้หั่นเฉียงนะ มีความยาวประมาณหนึ่งนิ้วนะอย่างนี้เลยนะ ประมาณสองข้อมือของเรานะ นี่เลยประมาณนี้เลยนะ แกงพริกก็ต้องมีพริกนะ นี่เลยค่ะ พริกก็จะเป็นพริกแดงจินดาอุ๋ยก็จะหั่นแฉลบแฉลบหน้าแบบนี้ค่ะ ใบมะกรูด กะปิ เครื่องแกงใต้หรือเครื่องแกงพริกนี่นะคะ แล้วก็กะทิค่ะ ให้เพื่อนๆนั้นนำกระทะตั้งเตาเลยค่ะ แล้วใส่กะทิลงไปค่ะ จะใส่กะทิไปประมาณนะห้าช้อนโต๊ะนะ และใส่เกลือลงไปค่ะหนึ่งช้อนชา แล้วใส่กระดูกหมูลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดนะ กระดูกหมูกับกะทิก่อนค่ะ เราจะผัดกระดูกหมูกับกะทิจนกว่ากระดูกหมูของเราจะสุกหรือตึงนะ ตอนนี้ค่ะกลิ่นหอมของกะทิจะออกแล้วนะ ค่ะ เมื่อเราผัดเนาะจนเขาเริ่มแห้งค่ะ กระดูกหมูเราก็เริ่มตึงแล้วนะ นี่ค่ะ ให้ใส่กะปิ แล้วก็เครื่องแกงพริกนะลงไปเลยค่ะ และเติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ ขั้นตอนนี้นะ ให้เราผัดจนเครื่องแกงหอมค่ะ เราต้องผัดจนกว่าเครื่องแกงหอมก่อนนะ ตัวของกะทินะจะเป็นตัวช่วยทำให้หมูของเรานุ่มเร็วนะถึงให้ใช้กะทิในการผัดกระดูกหมูของเราก่อนค่ะ เมื่อเครื่องแกงหอมแล้ว เราก็เติมน้ำสะอาดลงไปเลยค่ะ เพราะเป็นแกงนะ เติมให้ทั่วเลยค่ะ หลังจากที่เราเติมน้ำลงไปแล้วนะ รอให้เดือดค่ะ แล้วเราจะมาปรุงรสชาตินะ เกลือค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ และน้ำปลาค่ะ ให้เราชิมรสได้เลยนะ เมนูนี้นะจะออกเค็มค่ะ แล้วจะมีความมันจากกะทิค่ะ นี่ค่ะ ขาดเค็มนะ เราจะใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ชิมรสชาตินะ ให้ถูกใจเลยค่ะ เมื่อรสชาติถูกใจแล้วนะ ให้เราหรี่มาเป็นไฟกลางค่ะ แล้วเคี่ยวต่อไปเลยค่ะ ครึ่งชั่วโมง กระดูกหมูของเราจะนุ่มและเปื่อยเร็วนะ ให้เพื่อนหาฝาปิดเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ กระดูกหมูเราก็เริ่มที่จะเปื่อยนุ่มแล้วนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอุ๋ยจะตักชิ้นนะ ให้เพื่อนสังเกตดูค่ะว่าทำไมอุ๋ยถึงบอกว่าถ้าเราทำแบบนี้แล้วจะทำให้กระดูกหมูของเรานุ่มและเนื้อร่อนกระดูกง่ายนะ สังเกตจากตัวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อเปื่อยร่อนเลยนะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวเนาะ น้ำงวดแห้งลงค่ะ มันจะทำให้รสชาติเข้มข้นขึ้นนะ นี่เลยค่ะ เราก็มาใส่ส่วนของถั่วพูค่ะ ลงไปเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดสำหรับใครที่เคี่ยวจนน้ำงวดแห้ง แล้วไม่พอนะ ให้เราเติมน้ำได้เลยนะ ใครชอบแบบน้ำเยอะๆนะ กินกับขนมจีนก็อร่อยค่ะ แกงนี้นะ ปริมาณน้ำของอุ๋ยโอเคค่ะ อุ๋ยชอบน้ำแบบขลุกขลิกไม่เยอะมากนะ หลังจากเราใส่ถั่วไปแล้วนะ เราอยากให้ถั่วของเราเขียวนะ ให้เรากดให้ถั่วพูจมน้ำค่ะ แล้วอุ๋ยก็จะปิด ฝานะ เพื่อให้ถั่วพูของเราสุกค่ะ นี่ค่ะ เมื่อถั่วพูสุกแล้วนะ ใส่พริกเลยค่ะ และใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ตอนนี้นะเราก็จะได้แกงพริกถั่วพูค่ะ นี่ค่ะสำหรับวิธีการแกงกระดูกหมูค่ะ ยังไงให้เนื้อร่อนกระดูกแบบนี้นะ นี่เลยค่ะ หมูนุ่มเนื้อร่อนกระดูกเทคนิคง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หรือลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ